สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมคุณปู่บัดดี้ บี สอง นะครับผมคันนี้ก็ ตอนนี้ได้ทำช่วงล่างนะครับประกอบช่วงล่างเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้เข็นมาที่แผนกปะผุแล้วนะเดี๋ยวเราต้องมาปะผุภายนอกกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปยกกระดองออกนะครับไปยกแยกกระดองหัวแยกคัสซีนะแล้วค่อยปะผุข้างล่างกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่าครับ นี่นะครับผมตอนนี้คุณปู่บัดดี้ บี สอง นะครับก็ ได้รื้อนะครับรื้อ นะกระจกหน้ากระจกประตูอะไรต่างๆรื้อออกหมดละนะครับตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาหน้าช่างน่าจะได้ขูดสีนะ รื้อออกหมดเลยนะครับภายนงภายนอกภายในภายในก็เนี่ยแผ่นไม้เขาอยู่นี่แผ่นไม้เขาหนาตึกเลยนะ หนานะครับหนาไม่อาจยางอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็มีแต่ <laughs> ผมเพิ่งใส่แต่นั่นไปแต่หอยไปนะฮะ คันนี้มี power นะครับนี่สวยงาม วิบวับวิบวับ เป็นยังไงโอ้ ดูดีเลยนะครับ ทีเนี้ย ด้านหน้าเขาเนี่ย ด้านหน้านี่สวยนะด้านหน้านี่สวยเหมือนกับเขาทำมาแล้วนะแต่ตรงนี้ผุนะครับพอถอดกระจกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันมันกินมันเนี่ย รอยสนิมเห็นไหมครับ แต่ยังดีอยู่ ตรงนี้สวยอยู่แต่ว่ามันก็มีผุตรงนี้ไล่ไล่ผุเห็นไหมมันโอ้โห ดูดิเศษเหล็กนะครับ เอาออกก่อนเอาออกก่อน ดูดิ เศษสนิมนะเนี่ยนี่สนิมมันกินเส้นผุเลยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราก็ต้อง แต่งสรรแต่งอะไรมันใหม่นะ เนี่ยทะลุเลย <laughs> ตรงนี้ทะลุเลย ตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ก็เอาไฟเป่าออกนะฮะ เป็นยังไงด้านวงกบกระจกหน้านี้ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะครับคันนี้เห็นไหม นี่คือมันผุนะครับ มันอมน้ำ กัดเละหมดเลย แต่ภายในนี่ดีนะครับภายในนี่ดีเนี่ยตรงนี้ยัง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 ดีอยู่ไม่มีสนิมนะครับ แต่เนี่ยน้ำมันเข้าเห็นมันขัง ตรงเนี้ยก็ น่าจะต้อง พ่นสีตัวนี้นะ คอนโซลหน้ายังกิ๊บกิ๊บ ดูดี นะคอนโซลหน้าดูดีเลย นี่อะไรบ้างเนี่ยเอกสาร เอกสารรถเดี๋ยวต้องเอาออกละเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาออก นะครับตัวพื้น เอ่อ อะไรล่ะ นะฮะ พื้นเก๋งตอนนี้ ตรงนี้มัน อ๋อสนิมผุเหมือนกันนะครับเอาไปเอามาเอาพรมองค์พรมออกเนี่ย ไอ้ตัวพรมที่เขาใส่มาเนี่ยมันซับน้ำอย่างเงี้ยเป็นพรมอย่างเงี้ยแล้วเขาทากาวแปะเลยไง ทากาวแปะแล้วมันเวลามันเปียกมันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถดึงออกมาตากได้ นะ ไม่สามารถดึงออกมาตากได้แล้วทีเนี้ยมันก็ชุ่มน้ำไง มันก็เลยทำให้กัดอายุการใช้งานก็จะสั้นนะครับ แนะนำนะครับท่านใดที่ใช้ บัดดี้อยู่นะครับหรือรถตู้หรือรถอะไรก็ตามนั่นแหละครับพยายามอย่าทากาวยึดกับ body นะครับพวกพรมพวกอะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับให้มันลอยไว้ นะให้มันลอยไว้สามารถที่จะถอดออกมา ยกออกมายกพรมออกมามาตากข้างนอกมาซักมาอะไรได้แล้วก็สามารถที่จะเช็ดถูอะไรตรงนี้มันได้ จะดีกว่านะครับจะดีกว่า เนาะเพราะว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันผุหมดเลยนะฮะ กำลังกำลัง เนี่ยไล่กำลัง มันจะผุเป็นเป็นเป็นฝอยออกมาอย่างเงี้ยเหมือนกับตัว เอ่อพวกเนี้ยเห็นไหมครับมันจะเป็นเป็นเป็นฝอยเป็นฝอยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมขี้ออกมาแล้วมันก็จะบางออกบางออกมันก็เหมือนเป็นเหล็กเป็นชั้นเป็นชั้นน่ะเหล็กสมมติว่าเหล็กบางๆแผ่นหนึ่งมันมีอยู่สิบชั้นมันก็กัดออกทีละชั้นทีละชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะเนื้อผิวนะครับตอนนี้ก็ใกล้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงเสาเก๋งนี่ โอ้ เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถนะ ได้เอาเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับ แล้วคันนี้ขายด้วยก็ต้องทำให้มันดีอีกนะครับยิ่งดีอีกนะครับยิ่งดีเข้าไปใหญ่ก็คือต้องทำให้มันจบนะฮะไม่งั้นไม่ได้นะครับไม่งั้นไม่ได้ นี่นะ ประตูสไลด์ด้านพื้น ทำความสะอาดเรียบร้อยพื้นสวยพื้นสวยเขาบอกว่าสวยมากนะฮะแต่ว่าพวกตะคงตะเข็บเนี่ยชายตรงเนี้ยผุหมดเลย นะฝาท้ายนี่สวยเลย ฝาท้ายนี่ขาวจั๊วะเลยนะครับฝาท้ายนี่ไม่ต้องห่วง นิ่มเนียบเลยเนี่ยฝาท้ายนะครับ แต่ว่า ปัญหาคือตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ผุมาเลยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะใช้เวลาคันนี้ใช้เวลามากนะครับ ตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นยังไง ซอกไม่ผุนะ ดูแล้วโชคดีมากนะครับคุณปู่ บี หนึ่ง เนี่ยผุหมดเลย <laughs> ตามซอกแต่คันนี้ไม่ผุ เนี่ยดูข้างใต้เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ผุไม่ผุ โอเค ใช้ได้ใช้ได้นะ ไม่มีผุนะครับ ว่าโอเคเลยแต่เห็นมีทรงมีเสียงก็คือตอนดึงไม้ออกมาครับตอนซ่อมไม้มาเดี๋ยวต้องเป่าฝุ่นออก หลังคายังไม่ได้รื้อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้รื้อแล้วก็ไล่ขูดสีทั้งหมดนะครับจะได้รู้ว่า <laughs> ตรงไหนมันจะผุอย่างเงี้ยมันมองโดนสีไปมันสีมันกลืน เราก็ไม่รู้ว่ามันผุตรงไหนนะอย่างเงี้ยเขาขูดออกเห็นไหมขูดออกก็เจอเลย เนี่ยทะลุนะครับมันเป็นแผลทะลุเลยเห็นไหมฮะ ตรงนี้ทะลุเลย คันนี้นี่ตรงนี้ก็ ปลิแล้ว เนี่ย เป็นสนิมนะครับ เครื่องยนต์ นะคันนี้ ได้คุยกับลูกค้านะครับ จากคลิป บี หนึ่ง นะครับจากคลิปคุณปู่ บี หนึ่ง เมื่อคืนนะ เจ้าของรถคัน บี สอง ดูอยู่อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อคราบกาวนะครับคราบกาวท่อน้ำเจ้าของรถคัน บี สอง ได้เข้าไปดูก็เลยโทรมาหาผมว่า เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำเอ่อ มีเนียมเหมือนกันนะครับหม้อน้ำมีเนียมเหมือนกันเอาแบบหนานะ เอาแบบหนาก็โอเคนะครับก็สั่งได้นะครับไม่มีปัญหาก็ผมก็ได้โทรไปหาให้ร้านก็ตีขึ้นอีกอันนึงนะครับ ก็น่าจะเสร็จสองอันพอดีนะครับ นี่ ตรงนี้โอเคเลยนะครับไม่ผุมากท่อนนี้ไม่แน่เพราะว่าเนี่ยดูไม่รู้เขาอุดอะไรมานะครับเดี๋ยวเราต้อง ขูดออกหมดเลยนะครับไล่ขูดหมดเลยตรงนี้ก็ผุนะฮะ นี่ก็ผุบันไดก็ผุนะ เสาเก๋งหน้าฝั่งขวา จะรอดไหมเนี่ย <laughs> เละหมดเลยนะฮะเละหมดเลยรางน้ำก็เละนะครับรางน้ำก็เละก็เดี๋ยวต้องตีใหม่ ขึ้นมาใหม่ตรงนี้เนี่ยโอ้โห อมน้ำเนาะว่าไม่ได้นะครับมันอมน้ำ ข้อเสียนะครับท่านใดที่ใช้รถบัดดี้อยู่นะฮะนะครับหรือรถตู้ทุกคันนะฮะเวลาสีมันลอกอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายยังไงดี สมมุติว่ามันแตกอย่างเงี้ยนะครับ สีมันแตกอย่างเงี้ย พยายามนะครับเอาซิลิโคนก็ได้ ยิงอัดเข้าไป อัดเข้าไปนะครับอย่าให้มันมีช่องทางที่น้ำมันเข้าเลยนะ มันแตกตรงไหนก็อัดตรงนั้นนะครับไล่อัดอัดอัดให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่าผมจะอธิบาย นะฮะถ้ายังไม่ทำสีนะถ้ายังไม่ทำสีผมแนะนำเลยนะครับ อย่าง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 ตรงเงี้ย สมมติว่าอย่างเงี้ยอย่างนี้เห็นไหมมันมันเพิ่งแตกใช่ไหมครับมันแตกเนี่ย พอนี่เห็นผมขัดผมแกะออกมันเริ่มเหลืองละตอนแรกมันไม่เหลืองเห็นไหม อ่าครับมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ พยายามเอาซิลิโคนนะครับ ฉีดเข้าไปเลย อัดเข้าไปไล่เก็บทั้งหมดเลยนะครับให้มันแตกอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยผุแล้วแน่นอนนะครับนี่ อัดเข้าไปเลยนะครับอัดเข้าไปแล้วก็รีดเอานิ้วเราเนี่ยครับรีดหรือเอา เกียงเอาอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นแบนหรือนามบัตรก็ได้นะครับ ปาดให้มัน เต็มพื้นที่นะครับเต็มตรงไหนที่มัน แตกสีมันแตกก็ปาดให้มันเต็มเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการประทังไปก่อนนะเพราะว่าอะไรครับถ้าเราไม่ปาดเดี๋ยวน้ำมันเข้าไปแล้วมันไม่มีที่ออกไงมันยิงเข้าไปตรงเนี้ยแล้วมันก็เป็นขังบางทีมันมันแตกตรงนี้ใช่ไหมสีมันพองตรงเนี้ย นะครับมันก็จะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้ เป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับพอมันเป็นแอ่งปุ๊บน้ำมันก็ขังอยู่นะมันไม่ออกไปไหนไงมันออกไม่ได้ไม่มีที่ออกนะครับแนะนำให้ปาดเลยซิลิโคนอุดเข้าไปเลย อุด ปาดในตอนอุดเนี่ยตอนอุดตอนปาดเนี่ยก็คือต้องให้ให้เต็มพื้นที่เลยนะ อย่าให้มีช่องที่มันน้ำเข้านะถ้าน้ำเข้านี่คือบรรลัยเลยนะครับ <laughs> ก็คือมันก็ไม่มีที่ออกเลยครับอากาศก็ไม่มีระบายนะครับมันก็จะกัด สีกัดเหล็กเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ค่าค่าค่าทาค่าค่าอุดซิลิโคนเนี่ยก็คือไล่อุดทั้งหมดเลย นะไล่ดูจุดดูว่า อย่าให้มันมีเนื้อที่ น้ำมันเข้าอ่ะเอาง่ายๆครับ แค่นั้นเองอันนั้นคือบรรเทานะครับบรรเทาไปก่อนนะครับบรรเทาไปก่อนอย่างเงี้ย สีแตกๆอย่างเงี้ยนะครับที่มันเป็นแตกลายงงลายงาอย่างเงี้ย รีดเลยนะรีดเลยรีดเลยครับเอากระดาษทรายขัดก่อนก็ได้กระดาษทรายขัดขัดขัดดูก่อนนะครับถ้ามันแตกเยอะแตกงาเยอะอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนตัวเนี้ยนะครับเนี่ย มันช่องตัวนี้ เอาซิลิโคน อัดเลยครับซิลิโคนมันมีหลายสีเขาลดสีขาวก็ซิลิโคนขาวอัดเลยนะครับ ทาเข้าไปทาเข้าไป ทาแต้มแต้มแต้มทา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  มันก็จะ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับพอแกะออก เนี่ยมันมันเข้าแล้วมันไม่มีที่ออกเลยครับ นะ อย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมผูกหมดแล้วนะครับขูดออกนี่หูเนี่ย แกะออกเจอแล้วเห็นไหมครับ จริงๆแล้วมันมันยังไงมันก็ขึ้นสนิมนะแต่ว่า มันยังไม่โดนน้ำอีกไงเข้าใจไหมครับหรือจะฉีดฉีดโซแนกเข้าไปก่อนก็ได้นะฉีดโซแนกเข้าไปก่อนนะครับพวกไอสารหล่อลื่นนะครับฉีดฉีดฉีดให้มันเปียกให้มันเยิ้มออกมาเสร็จแล้วก็ลมเป่านะลมเป่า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 เสร็จแล้วก็ยาเพราะว่าอะไรให้มันมีแบบคราบน้ำมันอยู่ข้างในกันสนิมได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เอาซิลิโคน ป้ายปั๊บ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  นะครับมันก็จะบรรเทาได้เยอะนะครับบรรเทาได้เยอะแต่ว่าถามว่ามันจะขึ้นสนิมไหมมันขึ้นแต่ก่อนหน้านั้นแล้วไงครับแต่ว่าเราป้องกันอีกกันมันซ้ำรอยอีกไงครับเพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็หน้าฝนแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับมันก็จะเข้าไปกัดอีกเนาะ ประมาณนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะเทคนิคหนึ่งสำหรับท่านใดที่ยังไม่พร้อมที่จะทำสีนะครับ ต้องใช้ไปก่อนนะครับเงินทองมันหายากนะสมัยนี้แกะให้ดูเลย <laughs> เนี่ย ผมเนี่ยรถซื้อมาทำอยู่แล้วนะครับแกะมันเลยนะครับไม่กลัวทำไม นี่ก็ทำมาแล้วนะครับ นะ ประตูก็รื้อออกมาดูสวยนะครับยังบางๆอยู่ยังดีอยู่สนิมไม่ขึ้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับคันนี้ นะ โดยรวมคันนี้ก็ ใกล้แล้วแหละนะครับใกล้ความเป็นจริงแล้ว <laughs> เอ่อ ทำเครื่องทำอะไรยังไม่ได้ทำนะครับสเต็ปเครื่องนะสเต็ปเครื่องคันนี้ เอ่อหม้อน้ำเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ไล่ข้างเครื่องอย่างพวกท่อนงท่อน้ำอะไรผมไล่ไปหมดเลยนะครับเฟืองคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนอยู่เจ้าของรถอยากเปลี่ยนอยู่ครับกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับก็ลองตัดสินใจอยู่เนาะก็รอดูนะครับว่าแต่มันมันถ้าเปลี่ยนเป็นเฟืองละเอียดมันก็เงียบได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องเฟืองละเอียดผมแนะนำเป็นเฟืองปลายไฟปลายเกียร์ห้าก่อนดีกว่านะ เพราะว่ามันมัน มันช่วยได้เยอะตัวนั้นช่วยได้เยอะไอ้เสียงยังไงมันก็ดังอยู่แล้วนะครับบัดดี้นะครับแต่ว่าจะดังมากดังน้อยก็อยู่ที่เฟืองนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันก็ยังก็ดังนะครับ <laughs> ยังก็ดัง <laughs> นะก็ประมาณนี้นะครับไล่เก็บข้างเครื่องทั้งหมดเลยตอนนี้ผมไล่เก็บหมดแล้วเหลือระบบคันชักเกียร์ยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวรอไปเก็บตอน ยกกระดองออกนะครับมันจะได้ทำงานง่ายแล้วก็เดี๋ยวผมต้องยกเครื่องออกนะยกเครื่องออกแล้วก็มา overhaul ไล่เก็บข้างๆเพราะตอนนี้ขี้เกียจ ยกเครื่องลงเลยครับ เพราะมันต้องยกทั้งพงทั้งแพอะไรอย่างเงี้ยพอเรา ให้เขาป่าผูอะไรเสร็จก่อนป่าผู body body ข้างนอกอะไรเสร็จก่อนเนี่ย นะฮะพวก body ข้างนอกเนี่ยให้เขาป่าให้มันเสร็จเรียบร้อยนะ จริงๆแล้วไม่อยากยกนะครับจริงๆแล้วยังไม่ยกกระดองนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเอ่อในจุดยึดจุดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรายกกระดองเราจะมันจะจะเพี้ยนนะครับก็คือเวลาเราปะอะไรก็ปะให้มันอยู่กับคัสซีเลยนะมันจะได้เป๊ะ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 พอปะอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะเก็บงานเราค่อยยกกระดองออกนะครับ ยกกระดองออกแล้วค่อยมาไล่งานละเอียดทีนี้นะครับประมาณนี้ ตอนนี้ ก็ยกกระดองเสร็จค่อยยกเครื่องขึ้นนะง่ายสะดวกง่ายนะครับ คันนี้ step นี้มีแอร์หน้านะครับคันนี้มีแอร์หน้าไม่แอร์หลังไม่ทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำแอร์นั้นอยู่นะครับ เนาะ ก็จริงๆแล้วแอร์หลังก็ไม่มีนะครับไม่มีโล่งโจ้งอยู่นะครับ <laughs> นะ มีคอมแอร์ก็มีแอร์หน้าก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะข้างหลังเห็นว่าลูกค้าจะ ปิดเลยไงปิดเลยนะครับจะไปทำกับพี่เอ็มสโลไดนะครับคันนี้ได้พี่เอ็มได้ไปทำแน่นอนนะครับได้ ทำภายในนี้แน่นอนนะครับรอรถเสร็จก่อนนะ นี่นะครับ ภายในบัดดี้ต้องพี่เอ็มนะครับพี่เอ็มสโลไดนะครับถ้าท่านใดเป็นแฟนคลับอยู่นะเออนี่นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคแต่ว่า ท่านใดที่มีความรู้เรื่องรางนี่ครับบอกผมหน่อยนะเพราะว่า คุณปู่ บี หนึ่ง ไม่มีรางตัวนี้มา ผมก็งงนะครับงงรุ่นของของคุณปู่ บี หนึ่ง ไม่มีรางแต่คันนี้มีรางนะมันมันมันแยกย่อยเป็นยังไงอะไรยังไงมีความรู้บอกผมหน่อยนะครับท่านใดพอทราบ สไตล์มีความรู้ความรู้เรื่องตัวรางพวกนี้แนะนำผมหน่อยนะครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ นะประมาณนี้ก็แล้วกันเพราะว่าผมไม่มั่นใจเรื่องรางตัวนี้เดี๋ยว จริงๆแล้วมันไม่มีไม่ใช่เหรอ นะครับพวกรางพวกเนี้ย นะ อย่างคุณปู่ คุณปู่ บี หนึ่ง ไม่มีนะคุณปู่ บี หนึ่ง ไม่มีผมก็งงอยู่ครับ แต่ถ้ามีรางมันก็ข้อเสียคือว่า เนี่ยช่วงระยะห่างของ ไอ้ตัวข้างในเนี่ย มันไม่สามารถทำความสะอาดได้ ก็ดินเข้าไปอัดอะไรอัดเนี่ยโอ้โห เหนื่อยนะครับเหนื่อยแต่ก็ต้องทำใจนะเพราะมันมีรางอยู่แล้ว <laughs> นะก็ต้องจำเป็นต้องมีนะครับวงกบหน้าตรงหน้าต่างนี้ก็ ข้างนี้ยังพอถูๆไปไถๆได้ เอ่อข้างนี้สวย ข้างนี้เป็นยังไง เอ่อ ข้างนี้สวยนะครับ ก็โดยรวมถือว่าโอเคนะคันนี้ช่วงล่างช่วงล่างผมทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพวกปีนงปีกนกอะไรต่างๆแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดคัดทรงคัดซีอะไรนะเพราะว่าเออ เราต้องยกกระดองออกก่อนแล้วค่อยทำคัดซีอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ถ้า โอ้ตรงนี้ก็ผุนะครับผุเยอะเลยนะ ก็ไม่นานนะครับคันนี้สภาพมันก็ถือว่าโอเคนะสภาพถือว่าโอเค โดยรวมถือว่าโอเคเลยแหละนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคุณปู่ บี หนึ่ง มาอัปเดตงานปะผุนะงานปะผุนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ep นี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตาม ep ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย